สวัสดีครับพบกับ Luf Excited TV นะฮะ มื้อนี้เราสิพามาอั่น มื้อนี้สิมาอั่น ฉีดยาบักอึพ่นยาฟักทองนะครับ ปลูกบักอึครับ ปลูกมารอบนึงนั่นแหละ รอบนี้รอบที่สองครับ รอบแรกปลูกทดลองผิดลองผิดลองถูกนะครับ รอบนี้ก็เลย มาปลูกแก้มือครับ วันนี้จะพ่นยามียาอะไรบ้างครับ นี่ อันนี้เป็นยา บำรุงครับ เป็นยาบำรุง ยาบำรุง ส่วนอันนี้ก็เป็นปุ๋ย ปุ๋ยบำรุงเพื่อน ส่วนอันนี้เชฟวิน อันนี้เป็น เป็นยาป้องกัน ยากันแมลงครับ แล้วก็ผสมน้ำตามอัตราส่วนเนาะทางฉีด โอเค ครับบัดนี้เราก็ฉีดพ่นไปเรื่อยๆครับ ฉีดพ่นให้ทั่วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ฉีดยาแล้วแล้ว มาเบิ่งปัญหาครับ นี่คือมันตาย ตายนะครับ เป็นหยังบุ อาจจะเป็นเพราะต้นกล้าไม่แข็งแรงครับ กล้าบ่แข็งแรงครับ กล้าบ่แข็งแรงก็เลยตาย ตายหลายอยู่ สิได้สามหลายอยู่ จักสิมีเบี้ยสามบ่บุ นี่ครับอีกปัญหาหนึ่ง ใบหยิก ใบกูดนี่ ซุมนี้บ่ใหญ่นี่ ซุมนี้สิได้ถอนถิ้มนี่ ปลูกใหม่ หาเบี้ยอื่นมาปลูก ใบหยิกจั่งซี้ ส่วนอันนี้เกิดเองครับ อันนี้ เกิดเอง เพราะว่ามัน เรามาปลูกหม้องเก่าที่เคยปลูกรอบก่อนเนาะ มันก็มีเม็ดมีหยังตก เกิดขึ้นมาเองครับ เกิดขึ้นมาเองหลายอยู่ สิขุดซุมนี้แหล้วไป ไปสาม นี่แหละครับ สิขุดซุมนี้แหละครับ ไปสามครับ นี่ อันนี้กล้าที่มันสมบูรณ์ครับ กล้าที่มันสมบูรณ์มันก็จะขึ้นเร็ว เอาลงดินปุ๊บแตกยอดเลย อันนี้ก็จะขึ้นยากอยู่ครับ กล้ามันบ่ค่อยสมบูรณ์ ตายหลายอยู่ครับ กล้าที่สมบูรณ์ก็จะขึ้นประมาณเนี้ย นี่กล้าที่มันสมบูรณ์ครับ มันจะขึ้นเลย โอ้ รอบนี้เสียดาย กล้าบ่ค่อยสมบูรณ์ จั่งซี้ จั่งซี้สิตายเลยครับนี่ จั่งซี้ ใบกูดแล้วนี่ สิได้ถอนถิ้มปลูกใหม่ครับ ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้เนาะ การเรียนรู้ ครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ พามาชมสวน สวัสดีครับ